สวัสดีครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับที่ท่านเห็นวิวด้านหลังอยู่นี้นะครับเนี่ยที่ท่านเขียวขจีสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ครับวิวสนามกอล์ฟสวยงามมากนะครับรุ่งครับอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับหรือซอยสุวินทวงศ์เก้าสิบหกวันนี้รุ่งครับไม่ได้พามาเล่นกอล์ฟนะครับรุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงในสนามกอล์ฟนี้นะครับแปลงเก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวานะครับหลุดจองมาแปลงเดียวนะครับแปลงนี้เหมาะลงทุนเหมาะอยู่อาศัยเหมาะเก็งกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจก็ได้นะครับวันนี้นี่ครับในวิวสนามกอล์ฟแบบนี้ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับห่างมีนบุรีสิบห้ากิโลห่างหนองจอกสิบกิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูที่ดินจริงกันนะครับเชิญครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับแปลงที่ท่านเห็นด้านหน้าอยู่นี้นะครับรุ่งครับพามาดูมาชมแล้วก็คุยรายละเอียดแคมเปญพิเศษกันนะครับที่ดินติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับถนนคอนกรีตนี่กว้างสิบเมตรเลยนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับมีเนื้อที่เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางตารางวานะครับหรือว่าสองไร่หนึ่งงานกับอีกยี่สิบห้าตารางวานะครับรุ่งครับเปิดขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษเดี๋ยวเราดูฟังรายละเอียดแคมเปญและเข้าไปดูที่ดินจริงกันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับไม่ห่างไกลความเจริญที่ท่านเห็นหลังคาแดงๆคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะครับห่างแปลงนี้เนี่ย สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับและก็แปลงนี้เข้าจากปากซอยสุวินทวงศ์เก้าสิบหกเนี่ยเข้ามาถึงแปลงนี้เลยเนี่ยสักประมาณไม่เกินสี่กิโลเนาะสามกิโลนิดๆนะครับนี่ครับหน้ากว้างติดถนนนะครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่ครับแดงๆเนี่ยเนี่ยเสาแดงเนี่ยครับนี่นี่เสาไฟฟ้าแล้วก็เสาหมุดเขตแดงเนี่ยครับนี่ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นี้ ไปถึงนู่นนะครับอ่า เกือบเกือบหกสิบเมตรนะครับหย่อนนิดเดียวนะครับโดยประมาณนะครับอ่าก็ตีโดยประมาณหกสิบเมตรแล้วก็ลึกหกสิบสี่ หกสิบห้าเมตรเลยนะครับเนี่ยครับที่ดินเสมอถนนคอนกรีตในโครงการแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย นะฮะท่านแทบไม่ต้องถมแล้วนะครับ เหมาะมากครับเหมาะหลายอย่างที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะเก็งกำไรนะครับรุ่งครับเปิดขายในราคาพิเศษสำหรับท่านนักลงทุนท่านเก็งกำไรนะครับวันนี้เปิดขายในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาหรือว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยสิบสองล้านนิดหนึ่งนะครับสิบสองล้านนิดหน่อยนะครับแล้วก็ สนใจทักมาคุยมาเจรจากันตอนนี้รุ่งครับเดินมากลางแปลงและได้เดินมาอยู่ในแปลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูท้ายแปลงกันนะครับนี่ครับ ที่ดินบดอัดแน่นนะครับถูกบดอัดแน่นอย่างดีเลยน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับแล้วก็เขาเรียกว่าเสมอถนนคอนกรีตสูงกว่านิดหน่อยนะครับสูงกว่านิดนึงเพราะฉะนั้นไม่ต้องแทบไม่ต้องถมนะครับท่านที่ต้องการอยู่อาศัยนะครับมาสร้าง ธุรกิจนะครับ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมาทำ สินค้าโกดังเก็บสินค้าหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็เก็งกำไรก็ดีนะครับพื้นที่ตรงนี้หนองจอกกทมนะครับเก้า ร้อยยี่สิบห้า ตารางวา สนนราคา สิบสอง ล้านบาทครับพิกัดแปลงนี้นะครับตั้งอยู่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับถ้าอย่างที่บอกว่าไม่ห่างไกลความเจริญนะครับติดถนนสุวินทวงศ์เนี่ยสุวินทวงศ์เส้นสุวินทวงศ์เนี่ยเป็นเส้นเศรษฐกิจแล้วนะครับแล้วก็ ไปชลบุรีเพียงหกสิบกิโลเนาะไปฉะเชิงเทราไปแปดริ้วเพียงสามสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับเนี่ยฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็ ห่าง มีนบุรีเพียงสิบห้ากิโลนะครับห่างหนองจอกตัวเขตหนองจอกเลยเนี่ยสิบ สิบกิโลเท่านั้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังแปลงกันนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับผม วันนี้เราขายรุ่งครับขายในราคา สิบสอง ล้านบาทนิดๆนะครับแล้วก็แต่ สำหรับท่านที่สดนะครับโฉนดเราพร้อมโอนนะครับครุฑแดงแจ๋เลยปลอดภาระนะครับปลอดภาระเลยแปลงนี้นะครับ โอนได้ทุกวันนะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะ <laughs> นัดมาคุยมาเจรจากันนะครับแล้วก็รุ่งครับขายแคมเปญพิเศษเงื่อนไขพิเศษพิเศษยังไงนะครับรุ่งครับยินดีให้ผ่อนนะครับให้ผ่อนกับทางเราเลยนะครับผ่อนกับทางโครงการเราทางเจ้าของเราเนี่ยครับ ผ่อนได้ห้าปีนะครับผ่อนได้ห้าปีแบบ เงื่อนไขที่ทุกท่านไม่อาจปฏิเสธก็คือฟรีดอกเบี้ยนะครับฟรีดอกเบี้ยไปเลยนะครับหกสิบเดือนหกสิบงวดนะครับห้าปีนี่แหละนะครับผ่อนแบบบอลลูนนะครับผ่อนแบบขั้นต่ำก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะผ่อนให้หมดภายในหกสิบเดือนก็ได้นะครับ ดาวเพียง หนึ่งแสนนะครับแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ผ่อนกับทางเราขั้นต่ำนะรุ่งครับขออนุญาต หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วก็ไปบอลลูนงวดสุดท้ายกันงวดที่หกสิบนะครับก่อนโอนโฉนดที่สำนักงานที่ดินนะครับ นี่ แปลงนี้หันหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทำธุรกิจอย่างยิ่งนะครับนะครับมีเพื่อนบ้านมาอยู่อาศัยแล้วที่ท่านเห็นด้านหน้านะครับแปลงนั้นก็ซื้อเราไปแล้วก็ทำเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วนะครับ นี่ครับ อนาคตสดใสครับ ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับในกรุงเทพเขตหนองจอกกทมนะครับนั่นแปลงหมายเลขสองก็มาใช้ประโยชน์และวางดาวกับทางเราแปลงนั้นแปลงหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่นิดๆนะครับก็ วางดาวเพียง ห้าหมื่น ก็เข้ามาใช้ประโยชน์นะครับบางท่านเนี่ย ก็อาจจะมีบางท่านนะครับ เช่าที่ดินอยู่นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ ท่านเปลี่ยนค่าเช่ามาเป็นที่เป็นเจ้าของที่ดินในกรุงเทพแบบนี้นะครับสองไร่กว่าๆนะครับเพียงเงินเงินเพียง หนึ่งแสน บาทท่านก็เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตอย่างที่ท่านเห็นเมื่อเมื่อสักพักนะครับแล้วก็ สาธารณูปโภคพร้อมมากนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับวิวสนามกอล์ฟใกล้ๆสนามกอล์ฟอยู่ในสนามกอล์ฟเลยนะครับแล้วก็เห็นวิวสนามกอล์ฟด้วยนะครับ นี่ครับ นะสนใจทักมา inbox มารุ่งครับจัดให้นะครับ ต่อรองคุยเจรจาทักมานะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋นะครับปลอดภาระพร้อมโอนทุกเมื่อนะครับ รุ่งครับจัดให้ฝากกดกระดิ่งนะครับ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้า นะครับนี่ สวยจริงงามจริงนะครับด้านหลังอ๋อด้านหลังเนี่ยด้านหลังรั้วเนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับถนนสาธารณะนี้ ทะลุ ซอยร่วมพัฒนาทะลุ ไปถึง ขนส่งพื้นที่สี่นะครับเพียงสองกิโลเนาะ ไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิก็น่าจะสามสิบกิโลหรือว่าเดินทางไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะครับแล้วลาดกระบังใกล้ๆลาดกระบังนะครับนี่ ทะลุได้นะครับแล้วก็เส้น เส้นที่ตัดใหม่ ของเราเนี่ยจะอยู่ซอยสุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับ ระหว่างซอยน่าจะซอยที่เข้า พื้นที่สี่เนี่ยขนส่งพื้นที่สี่สุวินทวงศ์เก้าสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นถนนตัดใหม่สี่เลนสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางสะดวกมากแปลงนี้นะครับใกล้ๆจุดเช็คอินเช็ค เมืองใหม่นะครับทาเกะทาวน์นะครับบนเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไร่แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับอนาคตสดใสแน่นอนนะครับแหล่งนี้ ครับต้อนรับ อี ซี จุดยุทธศาสตร์นะครับเดินทางสะดวกนะครับ สาธารณูปโภคพร้อมจริงนะครับ สนใจทักมา inbox มารุ่งครับรอบริการจัดให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ